โอ้ เก่งคักตัวนี้ นี่ครับ ย่างให้เบิ่งเลย ลูกสาว SK 520 ครับ ยืนก็ดีพี่น้อง สำหรับผู้ที่สิเอาไปพัฒนาต่อเด้อ มีใบมีหลอด นี่ครับ ผู้ใดอยากได้งัวงามๆ ไปเลี้ยง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งงัวครับ งัวงาม งัวงาม ลูกแดงใจวายพี่น้อง ครับ แต่ว่าแม่นี่ก็หูติดกระทบจักหน่อย แต่ว่าทรงลูกคัก มาเบิ่งพี่น้อง ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิว่าราคาเท่าใด ก็มาเบิ่งต้นตัวงัวนำกัน มาเบิ่งครับพี่น้องครับ เอา สวัสดีครับพ่อ อันงัวนี่เป็นหยังคือจะขาย ฮ้อนเงินติ
ฮ้อนเงินตัวจะขาย
<laughs> อันแม่ใหญ่ๆ นี่ แม่ใหญ่ๆ แม่ลูกนี่ก็สิขายแม่นบ่ครับ
ขาย
แม่นางแม่สาวนั่นก็สิขายแม่นบ่
ขาย
แม่สาวนั่นเสื่องไหมครับ
เสื่องแล้ว
เสื่องแล้วติ เอามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งงัวแม่สาวบัดนี้ มาเบิ่งงัวแม่สาวก่อนครับ งัวแม่สาวนี่เป็นลูกกระทบเด้อพี่น้องครับ นี่ครับ โบดครับ สูงใหญ่ ขาใหญ่ ใหญ่คักอีหลีพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งหน้า เบิ่งสิย่าง ให้มันย่างให้เบิ่ง โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ 150 ครับ สูงนี่ 150 แท้ๆ ล่ะ ว่าสิวัดอยู่ตลับเมตรก็มาอยู่ แต่ให้เบิ่งซะก่อนพี่น้อง ให้เบิ่งหมด หางก็ยาวครับ ลากลาม เบิ่งลักษณะแล้วคือสิผสมติดแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งโดยสายตานะครับ นี่ น่าสิติดแล้วล่ะครับ แต่ว่ามีใบอยู่เด้พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่มีใบอยู่เนาะ มีใบอยู่ครับ ผสมแล้ว อันนี้ผสมใบใดเนาะครับ ตัวใดเนาะนี่เนาะ
อินเดียแดง
ผู้เฒ่าอันหมอเพิ่นมาเซิงให้พี่น้อง แต่ว่าเราบ่ฮู้จักดอก เราว่าบักอินเดียแดงว่าซั่น แต่ว่าบ่แม่นครับ นี่ครับพี่น้องครับ SK 581 ครับ ไอ้พริกแดง นี่ครับ นี่ครับ มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ มีใบมีหลอด ผสมวันที่ 15 มีนาเนาะ 15 มีนา 63 ครับ นี่ครับ SK 581 ไอ้พริกแดง
เมษา
บาดนี้มาเบิ่งตัวนี้บาดพี่น้อง ตัวนี้ว่าหลายปานใดพ่อ โอ้ ตัวนี้เดี๋ยวถามราคาตัวนี้ก่อนว่าหลายปานใด ฮ้องหลายปานใดนี่ 55 ต่อได้บ่ครับ
ต่อได้
ให้มาต่อเอาเนาะ ผู้ใดมักมาต่อเอาเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่เราฮ้อง 55 ครับนี่ สาวแม่นี่ สาวท้องแรก กับ SK 581 ครับ ผ่านแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ใบมันผ่านแล้ว แต่เดือนมีนาพุ้นครับผสม บาดนี้มาเบิ่งงัวแม่ลูกบาดนี้ครับนี่ แม่ลูก อันนั้นคือสาว คือลูกตัวแรกมันเด้อครับนี่ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองครับนี่ งัวแม่นี่นี่ได้ลูกมาสองตัว เบิ่งสีลูกซะก่อนครับนี่ ลูกนี่เป็นของ ตัวนี้ละ ลูกนี่เป็น SK 520 ครับ SK 520 ของโชคเนรมิตฟาร์มเฮานี่นะครับ ของเสี่ยตู่ เกิดวันที่ 9 เมษาครับ นี่ครับ มีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง ผู้สิเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อ นี่ครับ งัวแม่เป็นแม่กระทบ สูงตัวนี้ประมาณ 160 ได้เด้อครับนี่ ผมสูง 170 นี่นะนี่ เพียงตาเนี่ยครับ เพียงตาเพียงดังนี่แหละ โอ้ ยืนดีครับ หางกะยาวครับพี่น้องครับ หูเลยเด้อครับ ในขนาดเป็นแม่ลูกอ่อนก็ยังเชื่องๆ อยู่ เบิ่งลูกครับบาดนี้ โอ้ ลูก 520 ไหม ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวแม่เด้อ ลูกตัวแม่ครับ เกิดวันที่ 9 เมษาครับนี่ ตามใบ เบิ่งพี่น้อง ฮะ อ้าตัว งัว 2 เดือนกว่าแล้วมันโพดแท้ โบดคักเด้อครับลูกนี่ ขนาดน้อยๆ นี่ก็ส่ำนี่ละ นี่แข้งขาดำ เครื่องดำ คลิปหูดำ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ งามแฮงพี่น้อง ลูกมัน แม่นี่สูง 160 พุ้นละครับ 60 ถอยครับ พู้นน่ะ หางน่ะ หางหลากลามไปเด้อพี่น้องเด้อ หางยาวทุกตัว โอ้ย หลังห้อมสิแตกพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ เก่งคักตัวนี้ นี่ครับ ย่างให้เบิ่งเลยนี่ นั่น ลูกสาว SK520 ครับ ยืนก็ดีพี่น้อง สำหรับผู้ที่สิเอาไปพัฒนาต่อเด้อ มีใบมีหลอด นี่ครับ มีผู้ใดอยากได้งัวงามๆ ไปเลี้ยง ติดต่อมาเลยครับ เบอร์โทรหยังพ่อ
088
088
303
303
1798
1798 พ่อหยังครับ
พ่อจ๋อย
ครับ พ่อใหญ่จ๋อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเรียกเอา นี่ครับ เอ้า ตัวนี้บ่ทันรู้จักราคาอยู่ ฮ้องหลายปานใดครับพ่อคมนี่
นี่ฮ้อง 85,000
แม่ลูกนี่ฮ้อง 85,000 เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อง 85,000 ต่อรองได้อยู่ครับเนาะ เราว่าต่อรองได้อยู่ แต่ว่าเราเอาค่อยๆ ครับ เออ ว่าซั่น ครับ
คนไทยกินของง่าย
<laughs> โทรมาเว้ามาจามาจาจี้จ่วยนำลาวเด้อพี่น้องเด้อ หาเทื่อลาวใจดีลดให้หลาย ผมว่าลาวสิลดให้หลายอยู่ดอก เบิ่งแล้วลาวใจดี โอ้ งามครับ ลูกของเพิ่นย่างไว้แล้วครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง คันสิว่ามันแม่นบ่ งัวตัวใหญ่แท้บ่นี่ นี่ครับ ความใหญ่ความสูงมันน่ะ 160 พุ้นล่ะครับ แม่มัน แม่ลูกสองเด้อครับนี่ ลูกสองนี่ตัวน้อย นั่นลูกสาวเพิ่นน่ะ ลูกสาวใหญ่เพิ่น ลูกสาวใหญ่เพิ่นก็ทับแล้ว
ครับ ปีกว่าแล้วครับ
ให้เบิ่งอีกคักๆ กันพี่น้อง เบิ่งนมเบิ่งหยังคักๆ กัน บ่มีดอกพ่อใหญ่ อันเนาะพ่อใหญ่ บ่มีตำหนิหยังดอกเนาะ มีบ่ครับ
บ่
รับประกันตำหนิให้เพิ่นบ่
เออ รับประกัน
รับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอาเป็นสวงเป็นหยังค่ะ ลาวว่าบ่มีตำหนิดอก รับประกันให้ถึงสองสามตัวเลยเนาะ ถึงสามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันให้ทั้งหมดเลยนะครับ โทรมาหาลาว บ้านหม่องอยู่เด้อพี่น้อง บ้านโนนจันหอมครับ ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามครับ เบอร์โทรกะที่ลาวให้ไป เดี๋ยวผมสิขึ้นในคลิปให้อยู่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้นั่นพอไว้เท่านี้ครับ สักวันพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ